ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอกจากการประหยัดไฟแล้วช่วงฤดูร้อนเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าสายไฟด้วยค่ะตรงนี้จะมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2566
ครับสำหรับฤดูร้อนนะครับก็
แม่ซื้ออะไรมาจ้า
นอกจากใช้ไฟมากขึ้นแล้วนะครับ
ซื้อข้าวเหนียว
ฮะ
อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ
ซื้อข้าวเหนียว
เอ้า
ก็มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับมันก็มีโอกาสที่สายไฟฟ้าอาจจะเกิดการลัดวงจรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอแนะนำนะครับสำหรับ
ข้าวเหนียวหมูอีกจ้า เดินมาจิ เราเปิดประตูให้ เอาเอาเอา เอามาส่งมาส่งมา
ประชาชนนะครับถ้าเกิดได้กลิ่นเหม็นไหม้ขึ้นมานะครับแสดงว่าน่าจะมีอุปกรณ์อะไรที่เสื่อมสภาพนะครับก็ต้องรีบตรวจสอบนะครับแล้วก็หาช่างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาทำการตรวจสอบแก้ไขโดยทันที
เออ ไปนู่นมาเหรอ อื ม ซื้อข้าวเหนียวหมูเอ้ยซื้อข้าวเหนียวมา
นะครับการที่เราไม่ได้ใช้ไฟแล้วก็ควรที่จะปิดสวิตช์ดึงปลั๊กออกนะครับทุกครั้ง
อ่ะนั่งพักนั่งพักก่อนนั่งพักเหนื่อยกัน อืม
ซื้อข้าวเหนียวมา
ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพ
เออ
ร้านอย่างนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
สมบูรณ์ นะครับโดยเฉพาะ
เออ
เรื่องของการติดตั้งสายดินนะครับ
อื ม
ตั้งแต่สงกรานต์นี่นะ
เครื่องตัดไฟรั่วนะครับ
จ้ะ
ตั้งแต่สงกรานต์นี่ไม่ค่อยมีใคร
ตรงนี้จะเป็นการป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าได้ครับ
เอาอะไรมาส่งเยอะ แหนมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ที่ผ่านมาอาจเกิดเหตุหม้อแปลงระเบิดแล้วก็เกิดไฟไหม้ตรงนี้ทางการไฟฟ้าได้มีการไปสำรวจหม้อแปลงไฟฟ้าในช่วงฤดูร้อนนี้ยังไงบ้างคะ
อืม เดี๋ยว วางก่อนนะ วางไว้ตรงนี้
ตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นนโยบายของการไฟฟ้านครหลวงเลยครับ
เอาปลาหมึกมาอีกแล้วถุงนั้นยังไม่
เป็น
ในการ
ได้กิน
ตัวเป็นตัว
ที่ ตรวจสอบสภาพหม้อแปลงทั่วทั้งหมดเลย
มันมาส่งใหม่
อ๋อก็เหมือนไอ้ตัวนั้นไง
ทั้งของทั้งการไฟฟ้านะครับ
เออ
ปลาหมึก
ค่ะ
เรามีการตรวจวัดกระแสไฟฟ้า
สามห่อ
กับข้าวเหนียว
ในแต่ละเฟสนะครับหม้อแปลงมันจะเป็นหม้อแปลง
เหนียวหมู
หมู
3 เฟสเราก็จะวัดกระแส
ทอด สามห่อ
ว่าอยู่ในสภาพ
สามห่อใคร
ที่ไม่เกินกระแสของหม้อแปลง
สามห่อกินเช้ากลางวัน
เช้ากลางวันเย็น
ที่ทนได้นะครับ
อ่ะ
ตรวจสอบน้ำมันหม้อแปลงนะครับ
เช้ากลางวันเย็น
อะจ๊ะ
น้ำมันหม้อแปลงที่ตรวจสอบก็เหมือนกับ
<laughs>
เด็กเบื่อ
เราตรวจเลือดนะครับเพื่อ
เด็กเบื่อ
ไม่เบื่อ
จะเช็ค
เพื่อฮะ
หรอกกินได
ว่าหม้อแปลงตัว้นั้นยังอยู่ในสภาพที่เหมาะสมหรือไม่นะครับมันจะส่งผลออกมาที่น้ำมันหม้อแปลง
กินได้ กินได้เอาแล้วไม่เอาที่นั่น
นะครับ แล้วเราก็ ตรวจสอบ
ไม่เอาไอ้นี่ออกอะ
ทุกอย่างเลยเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องของ
เกี่ยวหูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถอดซักได้แล้วนะ
ให้ประชาชนเกิดความมั่นใจครับว่าการไฟฟ้านครหลวงดูแลระบบไฟฟ้า
ไอ้แมสอะ เอาอันใหม่มาใส่
อุปกรณ์ที่เป็นระบบจำหน่ายเป็นอย่างดีครับ
นะ
ค่ะสุดท้ายเลยค่ะประชาชนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง
เจ๊เจ๊ <laughs> ดูแม่
กิน
ไฟฟ้าสามารถสอบถามหรือว่าแจ้งช่องทางใดได้บ้างคะ
ผมแม่เริ่มขาวแล้วนะตรงเนี้ย
ครับ
ผม
มีช่องทางมากมายเลย
ตรงโคนเริ่มขาวแล้ว
วันละสอง
นะครับไม่
ประมาณ
มันวันละ2 เซนน่ะ
ว่าจะเป็นช่องทางที่ ติดต่อกับ
ก็ตอนนี้ก็ประมา
ผมขาว
ทาง
ณ3 เซนแล้ว
ผู้ที่ตอบนะครับจะมีเรื่องของโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า
ขาวแล้ว
NEA Call Center
เดี๋ยวก็ไว้ขาวตลอดเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ยอมเลย
1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือนะครับหลายท่านอาจจะมี Facebook การไฟฟ้านครหลวง
ค่ะ
NEA นะครับหรือไปที่ LINE NEA Connect
โอ้ยดูวิทยุพ่อดิ
นะครับที่ Twitter ก็มีนะครับ Twitter
วิทยุยังเปิดอยู่เลย
เออ
เออยังไม่8 โมง
8 โมง
@NEA_news นะครับ
พ่อจะปิด8เดี๋ยวมันหิ้วไปให้เดี๋ยวมันหิ้วไปให้แม่เดินไปเถอะเดี๋ยวมันหิ้วไปให้
หรือมีช่องทางอื่นๆนะครับที่ ติดต่อได้นะครับตรงนี้ก็มีการบริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ
เออไปเดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณจตุรงค์สุริยศศินรอูงผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า
มีข้าวเหนียวหม กับ ปลาหมึก
NEA ที่มาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เดินเข้าบ้านแล้วค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้เรามีนัดกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวปิดประตู ตามแม่ไป จิ๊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  พ่อทำอะไร พ่อจ๋า กินข้าวเปล่า กินข้าวเปล่า หิวข้าวยัง ยังไม่ 8 โมงหรอก ประมาณ 7 โมง 40 7 โมง 40 เงี้ยวมาเงี้ยวมาเงี้ยวมาเงี้ยว ใครเปิดไฟไว้ พ่อเปิดไฟไว้เตรียมจะกินข้าว เอาแม่มากินก่อนก็ได้ ข้าวเหนียวหมูของคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่จะมากินข้าวแล้ว